เพาะถั่วงอกกัน เมล็ดถั่วเขียวหนึ่งถ้วยนำไปล้างให้สะอาด แช่ไว้หนึ่งคืน ผ่านไปหนึ่งคืน สังเกตว่ารากเริ่มงอกแล้วนะคะ หลังจากนั้นเตรียมภาชนะสำหรับเพาะถั่วงอกจะเป็นไหซึ้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ผ้าชุบน้ำรองไหซึ้งนะคะ แล้วเราก็โรยเมล็ดถั่วเขียวลงไปค่ะ เกลี่ยให้เสมอกันทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญอย่าให้หนาแน่นเกินไปค่ะ แล้วเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำคลุมนะคะ รดน้ำลงไปให้ทั่วค่ะ หาถุงดำมาปิดแบบนี้ ถ้าไม่มีจะใช้ผ้าคลุมก็ได้นะคะ พรุ่งนี้เรามาติดตามผลกันค่ะ ผ่านไปสองคืนมาดูซิเป็นยังไงเอ่ย นี่ค่ะผลงานจะเห็นได้ว่ารากของเขายาวขึ้นแล้วนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมรดน้ำค่ะ รดน้ำให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็คลุมถุงดำเอาไว้ด้วยนะคะ ทิ้งเอาไว้อีกหนึ่งคืนค่ะ ผ่านไปสามคืนมาติดตามผลกันค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะ เป็นยังไงคะ ว้าว สวยงามใช้ได้เลยค่ะ สุดยอด นี่ค่ะดูสิคะ การรดน้ำนะคะ จะรดวันละหนึ่งหรือสองครั้งก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดผ้ามันเริ่มแห้งแล้ว เราก็รดน้ำเพิ่มได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เอาชุ่มๆเลยนะคะ แล้วเราก็คลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ ทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนค่ะ ได้เวลามาดูถั่วงอกของเราแล้วนะคะ ผ่านไปสี่คืนค่ะ มาดูกันเลย นี่ค่ะ โอ้โห โตขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ เย็นนี้ไม่พลาดนะคะ เมนูผัดถั่วงอกค่ะ เก็บกันเลยค่ะ เก็บกันเลย แค่หนึ่งถ้วยตวงเท่านั้นนะคะ เมล็ดถั่วเขียวออกมาเป็นถั่วงอกหนึ่งกระมังแบบนี้ค่ะ ลองเอาวิธีไปทำกันดูนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยค่ะ